สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราเดี๋ยวเวนเจอร์อีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมา
วันนี้มา Review ตัวเองครับ
เดี๋ยวจะมา Review ตัวละครที่มีชื่อว่า Trinity ครับผม
อืม
เป็นตัวละครจาก Bash Blue นะฮะ
ครับ
คุณเป็นเกย์หรือเปล่าครับ คุณเป็นตุ๊ดหรือเปล่าเนี่ย
ทุเรศมากครับตัวผู้ชาย
เป็นตัวผู้ชายนะกับตัวผู้หญิง
เออดูท่าครับครับ
แหมกระแดะจริงๆเลยนะ
ท่าที่จะเป็นแบบ
ดูเริ่มกันแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Premium นะฮะ
อืม
basic การตีครับผม ตีสี่ทีนะ นี่คู่ต่อสู้จะลอยขึ้นไปข้างบนนะฮะ มาดูที่ passive ของตัวนี้ครับ ตัวนี้จะมีเกจอยู่ด้านข้างอาวุธเห็นไหม มีสามนะ สามขีดด้วยกัน แต่เกจนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร มีความสามารถตามคาถาของเขาอะ อย่างเช่นตอนนี้ก็ผมคาถาสีเขียวเนี่ยใช่ไหม ถ้ากดดีแล้วปล่อยเนี่ย
อืม
มันจะเป็นการ เนี่ย ตีแล้วให้คู่ต่อสู้มึนนะ แต่ถ้าเป็นกระโดดแล้วกดดีแล้วปล่อยเนี่ย มันจะทุบนะ เนี่ยทุบคู่ต่อสู้นะ เราสามารถอะไรอะชาร์จนะ โดยการสลับตัวได้นะ ถ้าเราใช้หมดแล้วอะ อย่างเช่นผมกดดีแล้วปล่อยสามทีนะ เนี่ยมันเป็นศูนย์ใช่ไหมเราเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนะ แล้วกลับเป็นตัวเดิมเนี่ย มันจะชาร์จมันจะเพิ่มขึ้นเป็นเต็มเต็มสามเลยนะ แต่คาถายังเป็นคาถาเดิมอยู่นะ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นคาถาสีเขียวแล้วกดดีค้างเนี่ย มันจะยิง โอ้ย เนี่ยยิงอะไรสักอย่างอะ <laughs> มันคืออะไรฮะ
กระทา
เนี่ยมันยิงเหมือนลูกอมปะ ยิงใกล้ๆครับ เนี่ยยิงถ้าโดนแล้วคู่ต่อสู้จะนั่งลงนะสำหรับคาถาสีเขียวนะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนคาถาไงเรากดดีค้างอีกทีหนึ่งอะตอนหลอดหมดอะมันจะเปลี่ยนคาถานะเนี่ยเนี่ยเป็นคาถาสีน้ำเงินละ
ครับ
สีน้ำเงินนะ ถ้ากดดีแล้วปล่อยคาถาสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นการ อะไรอะทุบนะ เนี่ยทุบให้เด้งพื้นครับผม นี่คือดีแล้วปล่อยของ คาถาสีน้ำเงินนะ เนี่ยคุณกันสิครับ เจาะเกาะด้วยนะครับผมสำหรับคาถาสีน้ำเงินดีแล้วปล่อย
อืมอืม
ถ้ากระโดดแล้วกดดีแล้วปล่อยเนี่ยก็คล้ายๆกับไอเนี่ย สีเขียวนะกระโดดทุบนะ นะเป็นสีเขียวเลยเว้ย ถ้าเปลี่ยนตัวนี้มันจะเริ่มเป็นสีเขียวทุกครั้งเลย นี่เปลี่ยนเป็นตัวสีน้ำเงินแล้วนะ กระโดดแล้วกดดีแล้วปล่อยจะเป็นการทุบนะฮะ ไม่ใช่นี่กระโดดดีธรรมดา นี่ครับผม ซึ่งถ้ากดดีค้างเนี่ยมันจะเป็นการ เนี่ยยิงคล้ายๆกับเขียวแหละ
ครับ
ครับผมต่อไปมาดูที่ ทาต่อไปครับทาสีเหลืองฮะเปลี่ยนเป็นทาสีเหลืองนะฮะ ถ้ากดดีแล้วปล่อยเนี่ยจะเป็นการยิงเขาเรียกว่ายิง เขาเรียกว่าอะไรถุงอะไรทุกอย่างเนี่ยมันจะระเบิดนะ
ระเบิด
เจาะเกาะไหมครับเนี่ย เจาะเกาะด้วยนะครับ สามารถกระโดดกระโดดยิงก็ได้นะ นี่แต่กระโดดยิงกระโดดยิงจะไม่เจาะเกาะใช่ไหม
ใช่หรือเปล่าใช่ฮะ
ครับ เดี๋ยวมาพูดถึงดีค้างครับ เปลี่ยนกระทาแป๊บ เนี่ยสีเหลืองนะถ้ากดดีค้างเนี่ยจะเป็นการยิงไปสามลูกนะ นี่ตุ่มตุ่มตุ่มนะ ดูกระทาสีต่อไปครับกระทาสีต่อไปสีอะไรฮะสีส้มนะครับ สีส้มถ้ากดดีแล้วปล่อยจะเป็นการใช้คล้ายๆกับไอติม ฟาดให้คู่ต่อสู้กระเด็น กดกดกระโดดแล้วกดดีแล้วปล่อยก็เช่นเดียวกันนะมันจะฟาดให้คู่ต่อสู้กระเด็น ถ้ากดดีค้างเนี่ย ไปไหนแล้ว ถ้ากดดีค้างของสีส้มมันจะยิงไอติมออกไปนะ โอเคนะครับ ครับคาถาต่อไปครับคาถาสีอะไรฮะ สีแดงนะครับผม สีแดงถ้ากดดีแล้วปล่อยเนี่ยจะเป็นการทุบให้แบนนะ ตัวนอนก็โดนนะครับ กระโดดแล้วดิกดดีแล้วปล่อยครับ จะเป็นการเรียกว่าอะไรทุบอยู่
ปุ๊บ ครับ
อยู่กับที่ฮะนี่
ครับ
เปลี่ยนสีไป โอ้ย รอสักครู่นะเปลี่ยนสีแดงก่อนนะ
<laughs> ตัวนี้ Review ยากเลยฮะ
มีหลายสีเหลือเกินแล้วคาถาเนี่ย
อ่า แล้วสุ่มด้วยนะ
สีส้มนะ ไม่ครับตามลำดับครับสีส้มมาสีแดงนะ
อ๋อ
ถ้าเป็นดีสีแดงแล้วกดดีค้างเนี่ย เนี่ยจะเป็นการยิงค้อนออกไปนะโดนแล้วก็จะนั่งเหมือนกันนะ มาที่ที่ทาสีต่อไปครับ สีนี้จะสีแบบสีเหมือนชุดเขาอะ สีเขียวอมฟ้าหรือฟ้าอมเขียวนั่นแหละ <laughs> ถ้ากดดีแล้วปล่อยเนี่ยจะเป็นการยิงกระสุนนะ แต่เป็นกระสุนแบบแนวตรงนะ กระโดดยิงก็ได้ นี่ฮะ ถ้ากดดีค้างจะเป็นการยิงทั้งหมดสามเม็ด นี่ฮะ ซึ่งถ้ากดดีค้างอีกทีหนึ่งก็จะเปลี่ยนกระทานะนี่กลับไปเป็นสีเดิมสีเขียวเริ่มต้นนะ จะมีทั้งหมดหกสีด้วยกัน เขียวฟ้าเหลืองส้มแดงแล้วก็เขียวอมฟ้านะ
อ่า
มาดู นี่แค่ดีค้างนะ
อืม
มาดูที่ dash attack ของทีนะครับผม มันจะเป็นการเรียกพุ่งชนนะ แล้วคุณจะล้มลงนะ
ขี่หัวใจ
สามารถโจมตีต่อได้นะ สามทีเลยทีเดียว ต่อไปมาดูที่การกระโดดของเขาครับ กระโดดนะฮะ กระโดดตัวนี้สามารถกระโดดได้สองครั้งนะครับผม กระโดด dash ก็ได้นะ นี่ แต่ dash ไปค่อนข้างสั้นนะ นี่ แล้วก็สามารถกระโดดขี่แมวได้นะ โดยการกระโดดแล้วกด S นะ นี่ กระโดดแล้วกดกันนะจะขี่แมว
แมวช่วยทำอะไรเนี่ย
ถ้า ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนหยุดอยู่ที่ นี่ แล้วก็สามารถกระโดดแล้วโจมตีฮะ ดูกระโดดโจมตี กระโดดถีบนะ นี่ สามารถถีบได้สามครั้งนะครับ นี่ แล้วก็สามารถถีบได้สามครั้งนะ แล้วกด S แล้วถีบได้สามครั้งอีกทีนึง
อ๋อประโยชน์อยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่ ประโยชน์จุดนี้ ถ้าโดนสองครั้งเนี่ยผู้ต่อสู้จะล้มลงนะ ต่อไปเรามาดูที่ skill ของตัวนี้กันครับผม skill แรกนะฮะ
ครับ
skill Q นะฮะ จะเป็นการวิ่งไปชนคู่ต่อสู้นะ ถ้าใครโดนเนี่ยจะเป็นรูปหัวใจนะ เราสามารถกด D ย้ำๆนะ เพื่อให้คู่ต่อสู้ลอยสูงขึ้นได้ เนี่ยมันจะลอยสูงขึ้นกว่าเดิมนะ เรากด D ย้ำๆนะฮะ
อืม
ไปดูที่ skill หมวกครับผม skill หมวกเนี่ยจะเป็นการปล่อยลูกโป่งน้ำออกไปนะ ถ้าใครโดนก็จะลอยนะ สามารถตีต่อได้ ยิ่งตียิ่งลอยนะ ลอยลูกโป่งนะ
กระโดดที่
อย่างเงี้ยประมาณนี้นะ สามารถกระโดดใช้ได้นะครับตีลูกโป่ง นี่ดูที่ skill ชุดครับผม skill ชุดจะเป็นการชาร์จ ชาร์จเนี่ย แล้วยิงลำแสงออกไปนะ สามารถกระโดดใช้กด A นะ ขึ้นกด S ลงนะ นี่คล้ายๆกับ V Mechanic เลยนะ ที่มันชาร์จแสงยิง ต่อมาดูที่ skill อาวุธครับผม skill อาวุธนะจะเป็นการหมุน นี่หมุนรอบตัวนะ สามารถกด D นะ เพื่อเพื่อยกเลิก skill ได้ หรือไม่ก็กระโดดก็ได้นะ นี่แล้วก็มีจุดเด่นของตัวนี้อย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ถ้าเราเลือดน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย skill ชุดของเราอ่ะ มันจะยิงไกลขึ้นและรัศมีกว้างขึ้นกว่าเดิม เนี่ย ตัวเราจะเป็นสีคล้ายๆเห็นไหม จะมีควันควันดำๆอยู่รอบตัวนะ
ครับ
ถ้าเราใช้ skill ชุดเนี่ย เนี่ยมันจะชาร์จใกล้กว่าเดิมนะ
ตายเลยครับ
<laughs> เลือดคุณน้อยอยู่แล้ว เดี๋ยวดูนะ เนี่ยลำแสงจะไกลมากนะครับ ถ้าเราเลือดน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เป็นตัวพรีเมียมตัวนึงที่มีความโดดเด่นในเรื่อง skill การโจมตี การโจมตีเปลี่ยนคาถาของเขาอะ passive อะ <laughs> มีโคตรหลายรูปแบบเลยฮะ
ครับ
ทั้งหกรูปแบบ
ใช่
เขียวฮะ
ข้อดีหรือข้อเสียก็ไม่รู้ฮะ
<laughs> เขียวฮะ แล้วก็ไปนี่ฮะ ฟ้าฮะ ก็ไปเหลืองฮะ ก็ไปส้มฮะ แล้วก็ไปแดงครับผม ก็ไปเขียวอมฟ้าครับ เนี่ยประมาณนี้ ก็ใครที่ชื่นชอบตัวละครนี้มันน่ารักดีนะสำหรับตัวผู้หญิงนะ
ใช่
แต่ถ้าผู้ชายเนี่ยอย่าเล่น
ผู้ชายก็ต้นคลิปเลยครับ
<laughs>
เล่จริง
ก็ลองไปหาซื้อ ตอนนี้เปิดขายแล้วนะ พวกตัวพรีเมียมเก้าตัวแรกนะฮะ
ๆครับผมมีแพ็คด้วย
ที่เอาเข้า ใช่ มีแพ็คเกียร์ของเขาด้วยใช่ไหม
แพ็คหกสิบครับผม
ใช่ครับ
สี่ร้อยสามสิบบาท
ใช่ครับ แล้วก็ใครที่ชอบก็ลองไปซื้อเล่นก็ได้นะ สำหรับการ Review ตัวละครฮะ Trinity นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้เองครับผม พบกันใหม่นะในการ Review ตัวละครต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ